เจออะไรแล้วปรุงแต่งอย่างไร คนเราวันหนึ่งหนึ่งเจออะไรต่ออะไรมากมาย ทั้งดินฟ้า อากาศ แดด ฝน ผู้คน การกระทำ คำพูดต่างๆ ข้อมูลข่าวสาร เหตุการณ์บ้านเมือง เหตุการณ์โลก อะไรต่างๆมากมาย ทั้งหมดนี้ก็มีทั้งสิ่งที่น่าพอใจ และสิ่งที่ไม่น่าพอใจ เราไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่า จะเจอแต่สิ่งที่น่าพอใจ มันอยู่ที่เราว่าเราจะรับมือกับมันอย่างไร ด้วยสติ ด้วยปัญญา หรือด้วยความหลง ยกตัวอย่างเช่น เจอเสียงดัง ปรุงแต่งไปในทางลบก็เป็นทุกข์เพราะเสียง ถ้าน้อมจิตนึกถึงสิ่งที่ดี เสียงดังก็เรื่องของเสียง ไม่เกี่ยวกับเรา ใจก็เป็นสุข ไม่หงุดหงิด เจอแดดร้อน แดดก็ดีนะ จะได้ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ฆ่าเชื้อโรคต่างๆ หรือแดดดีก็ไปซักผ้าเสียเลย ฟังเพลง ไม่จำเป็นต้องเกิดกิเลสเสมอไปก็ได้ ฟังแล้วอาจจะบรรลุธรรม ถ้าหากว่ารู้จักพิจารณา หรือว่าใช้ปัญญาใคร่ครวญถึงสิ่งที่ได้ยินนั้น เจอคำต่อว่า ตำหนิ ติเตียน ใจไม่จำเป็นต้องโกรธ ต้องหงุดหงิดก็ได้ ถ้าหากว่ามีสติ รู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น เรียกว่า อินทรีย์สังวรต่อสิ่งที่มากระทบ หรือว่ารู้จักพิจารณาด้วยโยนิโสมนสิการ คือพิจารณาด้วยปัญญา มันก็ได้ประโยชน์ ได้สิ่งดีๆเกิดขึ้น เจอความเจ็บปวด ปวดแต่กาย แต่ใจไม่ปวด ถ้ามีสติ ใช้ความเจ็บปวดนั้นเป็นอุปกรณ์สอนธรรมว่า สังขารนี้มันไม่เที่ยงหนอ มันเป็นทุกข์หนอ เจอสิ่งที่แย่ๆ หรือว่าเจอสิ่งที่เป็นรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ที่ไม่น่าพอใจ ถ้ารับรู้ด้วยสติ ด้วยปัญญา ก็จะทำให้เห็นธรรม เห็นสัจธรรม เห็นไตรลักษณ์ ใจเข้าสู่ภาวะธรรมขั้นสูง อย่างนี้เรียกว่าเจอทุกข์แต่ใจไม่ทุกข์ แล้วยังพบธรรมอีกด้วย ในทางตรงกันข้าม ถ้าเจอสิ่งดีๆที่น่าพอใจ เช่น คำสรรเสริญที่น่าพอใจ ถ้าเราขาดสติ ใจปรุงแต่งคิดไปต่างๆนานา ทำให้หลงระเริงต่อคำสรรเสริญนั้น ก็อาจเป็นโทษ ให้เกิดทุกข์ภัยตามมาภายหลัง เพราะฉะนั้น เจออะไรก็อยู่ที่เราปรุงแต่ง ถ้าเราปรุงแต่งไปในทางบวก อย่างน้อยๆ สิ่งที่มากระทบก็ไม่ทำให้เราทุกข์ หรือกลับจะทำให้เราสุขด้วยซ้ำไป นั่นหมายความว่า เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ว่า จะทุกข์หรือสุข อยู่ที่เราปรุงแต่งไปในทางบวก หรือปรุงแต่งไปในทางลบ ฉะนั้น เวลาเราจะพิจารณาอะไร อย่าไปสนใจแค่คำว่า มันเป็นอะไร ควรต้องมองต่อไปว่า แล้วเราจะปรุงแต่งอย่างไร ฝากไว้เป็นข้อคิดเตือนใจนะคะ ธรรมะ ธรรมใจ สวัสดีค่ะ